ดูเฟซอ้าย ขอวัดหน่อย top สองร้อย สามร้อยห้าสิบเจ็ดล้านล้านกูไม่วัดแม่งทำให้กูใจแป้ว ได้ นับเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ศูนย์ครับ ได้ปะวะ ได้นะ top สองร้อย สองร้อยล้านล้านน่ะกูได้นะไม่แย่นะ เนี่ยได้เก็บไว้มีราคาจริงครับสู้ไม่ได้นะเออกูยอมแม่งเมื่อกี้เปิดกล่องกลางแม่งได้โอลิเซ่แพงกูเท่าไหร่วะเนี่ยแพงกว่ากูร้อยยี่สิบ เอ็ม ร้อยสิบเก้า เอ็ม ผมยอมครับเฮีย ถูกกล่องปะเนี่ยโอเคเธอเปิดกล่องเขาเปิดการ์ดเธอต้องได้กล่องดีๆนะเธอ baby ถ้าได้เงินอ่ะคุ้มโอกาสออก แปดเปอร์เซ็นต์ ใบนี้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใบสองใบนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไม่ได้ต้องเอาสองใบนี้ กูยังพูดไม่จบเลยมันไม่ได้อยู่ที่การ์ดครับมันอยู่ข้างในการ์ดครับว่าจะได้อะไรถ้าได้ ที เอส คือขั้นต่ำร้อยยี่สิบแปด
เขาตบหัวเธอแล้วเธอจิ้มเลยเอาไหม
เออ บี้ โอ้ โมดิดไอ้เหี้ยเอ้ย มึงก็ไม่ ลำหน่อยอ่ะแม่งตบเลยไอ้สัตว์กูคิดว่าจะตบเบาๆ
เขาว่าตบเบาๆแต่มันมันมันสะท้อนอันนี้เฉยๆมันไม่มีอะไรเลย
สู้สู้ครับพี่ม่อน
มึงให้กำลังใจกูเหรอเพื่อน เงินอะไรเข้าวะโอนละ เอา โอนมาทำไมเปิดไอ้เหี้ยกูก็งงอยู่เงินอะไรเข้าไม่ต้องเปิดเปลืองตังค์แล้วเปิดแล้วมึงไปไหนมึงเลยไม่เดินมาเปิดเหรอฮะนั้นน่ะเติมเลยอ่ะได้กูออกเลยฮะนั้นน่ะอ่ะ กล่องกลางแล้วกันนะ ไอ้ยี่อยู่ดีแม่งโอนตังมาเฉยกูเลยอย่างชอบความเปย์แบบไม่มีเหตุผลของน้องฟ้าเลยแม่งอยู่ดีแม่งโอนตังมา สองพัน กูงงเฮ้ยเดือนนี้เธอเสียให้เขาเยอะแล้วนะเสื้อมาดริดรองเท้าอาดิดาสเสื้อบาซ่า
Girl, wanna dance with you เช่นกัน I got dreams and I got that thing. Baby girl, can you move that thing? ไม่มีแฟน
สองพันจะสองหมื่นแล้วเนี่ย
สองพันไม่เยอะหรอกครับ ถ้าเทียบกับราคาบะหมี่ที่มงชอบไปซื้อตอนฟ้าไม่อยู่
มึงว่าอะไรนะบะหมี่อะไรกูไม่เคยไปกิน มึงก็หาเรื่องให้กูเนาะบักห่านี่ การทำรายการซ้ำมามา ป๊าดว่าอยู่ดีก็โอนตังค์ให้กูกูก็งงผู้ใดโอนตังค์มาสองพันพี่ฟ้าเอาจริงเอาจริงไม่ได้กวนตีนด้วยกูติดตั๋วหยังก็ top พีเซ่สองร้อยอันนี้แล้วกันไม่รู้จะพอหรือเปล่าถ้าไม่พอก็ต้องต้องเติมอีกมาสองสามร้อยอ่ะเฮ้ยผมใช้ไม่ถึง ห้าเค ว่ะ ไหนๆเบบี้ก็เป็นคนส่งให้เราเปิดกิจแล้วนะครับแฟนผมส่งให้ผมเปิดกิจนี้กล่องกลางนะครับเพื่อนทุกคนครับผมจะเข้าไปแล้วผมจะลำก่อนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วผมค่อยเปิด
สมกับหน้าม้า FC Online มันมาผจญก็มีคอนเทนต์บวกอัพ หลีกเลี่ยงบะหมี่จนได้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
บะหมี่เหี้ยอะไรกูไม่ได้เป็นอะไรกับบะหมี่ไอ้สัตว์ มึงเป็นอะไรกับบะหมี่เนี่ยไอ้แก่ ใบเดียวรวยคือรวยจนคือจนเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยวิธีวิธี เนี่ย เฮ้ย สองพันสองพันแฟนกู top สองร้อย นี่ได้ vini เจ็ดร้อยล้านล้าน
กูบอกแล้ว
เชี่ย top สองร้อยสัตว์เชี่ยมาลิดด้วยสัตว์ อีเกเฟเสกบายกาลิน่าเสกอะไรเนี่ยมึงว่าเสกเหรอมึงรู้ไหมเสกอะไรเสกสลิปดิมึงเห็นไหมนี่เสกเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ปาดว่ะอุ้ยช็อตนี้แม่งแบบแม่งต้องลงเลยนะเนี่ยอยู่ดีๆแฟนโอนเงินมาให้ สองพัน เปิดได้ vini อะ timing จัดอยู่ดีก็ได้เงินเติมแล้วดูตัวที่ได้เออตัวปกติฟ้าจะบอกว่าเปลืองตังเออทำไมทำไมถึงอยู่ดีโอนมา
ก็กูแค้นไง กูแค้นที่เปิดไม่ดีตะกี้ แล้วกูอยากให้มึงรับความรู้สึกนั้นไป
แต่กูไม่ได้รับความรู้สึกนั้นนะดิโทษทีป่ะ บารมีเมียครับผม vini สวย ทันไหมเนี่ย
วินิซิอุส
มุมนี้ ไอ้เชี่ย หน่วงว่ะ ดูดิ
เอสเซียน ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ ทำท่าจะเปิดบอล เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
vini นี่ไง
วินิซิอุสมงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สวยเลย
วินิซิอูดจูเนียร์มง
เซม่า
อ่า vini ก่อน vini vini วิ่ง vini วิ่ง vini วิ่งโอเค vini วิ่ง vini วิ่งโอเค vini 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 ดึงอีกทีนึง หลุดสองแล้วปั่นครับ vini โอ้โห
ทำประตูได้
สุดปลายมือของโก vini vini วิ่ง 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 vini โอ้โหได้ปะได้ปะได้ปะ ใครวะโยโรอ่า เข้าอะดิมุมเนี้ย
อังกฤษ ทำประตูได้
vini ไอ้เหี้ยถ้าเอาเมนดี้ลงนะมึงเอ้ยเมนดี้ไปแล้วนี่ใช่ปะ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอล
อุ๊ย
เฉียบขาด
อุ๊ย
พวกเขาได้ประตูแล้วมันทำให้พวกเขานำใน
นาทีบาป
บล็อก
นี่ไง vini
ทำประตูให้ได้
ยืนตำแหน่งโคตรดีครับเพื่อน
ทำท่าจะเปิดบอล
มูเซล่า นี่ไงโอ้โห vini
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยืนยิงซื่อๆดิ ผมชอบแซนด์วิชอะดิ เอา vini หลุดนะนี่ vini หลุดไหมนี่ vini หลุดไหมนี่ vini หลุดไหมนี่
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
vini หลุดหรือเปล่า
ลูกนี้
แต่ด้วยฝีเท้าความเร็วในการโต้กลับก็ช่วยพวกเขาได้มาก
vini มุมนี้ดิเข้าปะ
มีโอกาสเปิดบอล
เข้าปะ โอ้
แฮตทริก สมบูรณ์แบบจริงๆครับ
เชี่ย ไป ไป เตโอมี first touch
จ่ายบอลขึ้นหน้า
ไปโอเค โอเค
โอกาสมาถึงแล้ว
โอเค on goal ไปไหนเพื่อน vini มันผิวอะดี
ที่สาม สมบูรณ์แบบ
กูชอบแล้วงั้นแปลว่าปีนี้กูเรียกเข้ามือแล้วนะ
ทีที่แย่งบอลกลับมา
ทีเอสอะ
ลุยส์ฟิโก้
นี่ไงโอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
จุดสำคัญจริงๆเบ็คแฮม
vini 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 โอ้โห ปาด
ยัดเข้าไปได้เลย
มาแม่โอ้
ได้เฉียบขาดโรนัลโด
โห vini vini ใส่ยิงไกลปะเนี่ย แผ่นหน้าใส่ยิงไกล เขียว
นี่คือประตูตีเสมอ